สวัสดีครับหมูจาก Men's Hobby Channel นะครับ วันนี้จะมากลับมาคอนเทนต์เรื่อง Honda Accord นะครับจะเป็นเรื่อง Navigation Garmin นะครับ ก็คือระบบนำทางใน Honda Accord Generation ที่ 10 นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น Honda Accord G10 Hybrid นะครับ หรือว่า G10 eHEV แล้วก็ eHEV Tech Hybrid แล้วก็ Hybrid Tech มีแค่ 4 รุ่นนะครับ รุ่น 1.5 Turbo ไม่มี Navigation นะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการอัปเดตแผนที่นะครับ ที่มากับรถยนต์ การอัปเดตแผนที่เนี่ยจะต้องมีใช้thumb drive นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะ format ตัว USB drive เป็น FAT32 นะครับ แล้วก็ format เสร็จแล้วเนี่ยจะเอา thumb drive เปล่าๆเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปที่รถ แล้วก็จะทำขั้นตอนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันนะครับ ขั้นตอนการอัปเดต map นะครับ เราก็เอา USB drive นะครับ ที่ format แล้วนะครับ ข้อแนะนำเรื่อง USB drive นิดหนึ่งนะครับ จะต้องเป็นขนาด 16 GB ผมลองเอาขนาด 32 GB มาใช้แล้ว ตัวแอป Garmin Express มัน detect ไม่เจอนะครับ เลยต้องเปลี่ยนเป็น 16 GB นะครับ อันนี้เป็น format เป็น FAT32 นะครับ เสียบเข้าไปที่ ช่อง USB ของรถนะครับ ตอนนี้ช่องที่ 1 และ 2 เนี่ยก็ต้องว่างด้วยนะครับ ช่องที่เราเชื่อมต่อกับ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay เนี่ยต้องถอดออกก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ มันขึ้น No Data ก็คือแสดงว่า detect แล้วนะครับ ลำดับแรกเนี้ยผมจะตรวจสอบก่อนว่าแผนที่เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มอัปเดตนะครับ ก็ให้ไปที่เมนูค่าตั้งค่านะครับของ Garmin Navigation นะครับ กดจุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Setting นะครับผม เลือก Map นะครับ จากนั้นเลือก My Map นะครับ ตรงนี้คือเวอร์ชันที่ติดตั้งอยู่นะครับ ติดตั้งGMF นะครับCN Southeast Asia 2019 นะครับ เวอร์ชัน1.0 นะครับ หมายความว่าตัวนี้มันอัปเดตตั้งแต่ 2019 นะครับ ก็คือรถเนี่ยผมใช้ตั้งแต่ปี 2019 ยังไม่เคยอัปเดตแผนที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถนนหลายจุดเนี่ยมันจะไม่อัปเดตนะครับ ตัวนี้ก็ มากับรถเลยนะครับ ยังไม่เคยอัปเดตนะครับ กด back กลับไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูตรง about ด้วยนะครับ เก็บไว้นะครับ System Information โอเค ตัวซอฟต์แวร์ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน2.21 นะครับ Navigation เป็นเวอร์ชัน71.37 แล้วก็ Unit ID นี่คือ Serial Number การอัปเดตครั้งนี้นะครับ เมื่อเราใช้thumb drive เนี่ย มันจะใช้ได้เฉพาะเครื่องที่มี Unit Number นี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติคุณมี Honda Accord G10 2คันนี้นะครับ thumb drive ตัวนี้ก็ใช้ได้เฉพาะคันที่จะอัปเดต ก็คือคันที่เราจะเสียบ thumb drive เข้าไปนะครับ เพราะมันจะผูกกับหมายเลข Serial Number ของซอฟต์แวร์นะครับ ก็จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนูตั้งค่าของตัวแผนที่นะครับ ก็กดจุด3จุดนะครับ คือ setting นะครับ กด setting อีกทีนะครับ กดเมนู map แล้วก็ map and vehicle เนี่ยนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ กด map update นะครับ แล้วก็ start update ครับตอนนี้มันก็เขียนข้อมูลลงไปนะครับครับการเขียนข้อมูลตรงนี้คือเขียนข้อมูลของ เวอร์ชันแผนที่เวอร์ชัน Navigator Software นะครับลงไปใน USB Thumb Drive นะครับรวมถึง Serial Number ของซอฟต์แวร์เราด้วย นะครับเพื่อที่ ในตัวซอฟต์แวร์ Garmin Connect เนี่ยเขาจะได้มาอ่านค่าแล้วก็อัปเดตให้ตรง กับรุ่นแผนที่ที่เราใช้นะครับ โอเคกด next นะครับโอเคจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนถัดไปกันนะครับ โอเคเรามาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เสียบ thumb drive เข้าไปนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องลงแอปพลิเคชันชื่อ Garmin Express นะครับ Garmin Express ก็สามารถค้นใน Google ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน
Description ของวิดีโอนี้ไว้นะครับสำหรับแอป Garmin Express คืออะไรนะครับ เป็นแอปที่ Garmin เอาไว้อัปเดต Product ทุกอย่างเลยนะครับของ Garmin นะครับ ถ้ามี Product อื่นๆของ Garmin อยู่แล้วเนี่ย เช่นผมมีนาฬิกาออกกำลังกาย Fenix อยู่นะครับ ผมก็จะมีแอปตัวนี้ติดตั้งอยู่ที่คอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เปิดแอปขึ้นมานะครับผม จากนั้นไปที่เมนู About นะครับ ให้ตรวจสอบเวอร์ชันอัปเดตนะครับ ให้กดปุ่มเช็คอัปเดตนะครับ ถ้ามีเวอร์ชันใหม่ก็ให้ติดตั้งเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้เราใช้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดอยู่แล้ว 7.8.0 นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้กด add a device นะครับ เพิ่มเข้าไป ตอนนี้ Garmin Express มันจะเจอข้อมูลของ Navigator Software ของเรานะครับ ที่เราเอาใส่ไว้ใน USB drive นะครับ ก็ให้กดเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะอัพ register หรือเปล่าก็แล้วแต่เราอะนะครับ เราสามารถ register ทีหลังก็ได้นะครับ ก็แค่ใส่ email address แล้วก็เดี๋ยวตัว Garmin มันก็จะเอาไป register ให้นะครับ ผมใส่บอกว่าถ้ามีอัปเดตให้ส่งเมลมาแจ้งเราด้วยนะครับ ก็กด next เซิร์ฟเวอร์ติดต่อไม่ได้กด register ทีหลังแล้วกันนะแล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม กด next นะครับตั้งชื่อละนะครับ ขั้นตอนต่อไป ในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะเช็คเวอร์ชันนะครับ เขาก็จะเจอเวอร์ชันใหม่นะครับ ในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเรากดดูแผนที่เราจำได้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นแผนที่ของ SEA นะครับ คือแผนที่ Southeast Asia แผนที่ประเทศแถบบ้านเราอะครับ อาเซียนเนี่ยนะครับเวอร์ชันที่ติดตั้งรถผมเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เขาเจอนี่คือเวอร์ชัน2022 นะครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณ 32 นาที เราสามารถกดดูรายละเอียดก่อนนะครับ รายละเอียดต่อนี่จะเป็นเวอร์ชัน 2022.10 นะครับ ขนาดไฟล์ 2.5 GB นะครับ ใช้เวลาดาวน์โหลด 37 นาทีนะครับ จริงๆ ไม่น่าจะถึง นะครับ ก็ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยไม่ถึงอยู่ละ 2.5 GB นะครับ กดรายละเอียดตรงนี้กดดูไว้แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้ครับ ก่อนติดตั้งบอกว่าให้make sure นะว่าเราใส่ thumb drive ไว้แล้วนะฮะ thumb drive นะครับตอนแรกผมใส่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็กด continue ต่อไปเลยครับ ตอนนี้มันกำลังจะอ่านกับ Memory Card อยู่นะฮะ ตัวระบบนะครับกำลังดาวน์โหลด ไฟล์มานะครับ สังเกตว่าความเร็วดาวน์โหลดนะครับ High Speed Internet มันค่อนข้างเร็วอยู่แล้ว นะครับ 1 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ถึง 30 นาทีอย่างที่ ตัว Garmin IP แจ้งหรอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วตัว Garmin Express ก็จะบอกให้ eject ตัว USB drive ออกจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็นำ USB drive เนี่ยไป ต่อกับรถได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรา eject drive แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ
มาถึงขั้นตอนการอัปเดตกันนะครับ นำ thumb drive ที่มีข้อมูลแผนที่ใหม่นะครับ ที่เราใส่จาก Garmin Express ในขั้นตอนที่เราทำจากคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบไปช่อง USB นะครับ ก็จากนั้นนะครับ มาที่เมนูเดิมเลยนะครับ อยู่ที่ Navigator อยู่แล้วนะครับ กดจุด 3 จุด ไปที่การตั้งค่านะครับ กด Map นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ตัว Map Update นะครับ กด Start Update Process ตรงนี้ ตอนนี้มันจะค้นหาข้อมูลอัปเดตจากตัว thumb drive นะครับ นี้มันจะ confirm แล้วนะครับ เวอร์ชันที่เราติดตั้งอยู่ปัจจุบันนะครับ 2019.10 นะครับ เวอร์ชันอัปเดตจะเป็นเวอร์ชัน 2022.10 นะครับ แล้วก็มีคำเตือนขณะอัปเดตเนี่ยเราจะต้องติดเครื่องของรถยนต์ไว้นะครับ ให้มีไฟเลี้ยงหน้าจอสม่ำเสมอ จนกว่าขั้นตอนการอัปเดตจะเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าไม่พร้อมทำก็ให้ยกเลิกไปก่อนนะครับ อันนี้ผมอยู่นิ่งๆ อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ผมกดติดตั้งเลยนะครับ โอเค แล้วก็รอให้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันอัปเดตนะครับ คำเตือน ห้ามดึง USB ออกขณะที่อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ห้ามดับเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยมันอัปเดตไปจนกว่าจะเสร็จนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ตัว Garmin Map ก็แจ้งว่าอัปเดตซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำ USB ได้ออกแล้วก็กด Restart นะครับ แล้วก็กด Restart ที่หน้าจอนะครับ โอเค มัน Restart เฉพาะ แอป Navigator นะครับ ไม่ได้ Restart หน้าจอรถทั้งหมดนะครับ โอเค กลับมาแล้วครับลำดับแรกก่อนนะครับ เช็คเวอร์ชันก่อน ว่าติดตั้งสำเร็จจริงหรือเปล่านะครับ ผมกดมาที่ Setting นะครับ เมนู Setting เลือก Map Navigation นะครับ แล้วก็เลือก My Map นะครับ My Map เนี่ยแสดงเป็นเวอร์ชันGMF Southeast Asia SEA 2022 เวอร์ชัน 1.0 เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะมี Foursquare กับ Standard Map มาให้ Foursquare คือพวก POI นะครับ พวกสถานที่ต่างๆก็มีการอัปเดตมาด้วยนะครับ กด back นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเวอร์ชันของซอฟต์แวร์กันนะครับ เวอร์ชันของซอฟต์แวร์ก็จะอยู่ที่ตัว about นะครับ ตัว System Information เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน 2.21 นะครับ Navigation เวอร์ชัน 71.37 โอเค กด back นะครับ ตรงนี้ยังไม่รู้แน่ใจว่ามีฟังก์ชันอะไรใหม่เพิ่มนะครับ นอกจากการอัปเดต ข้อมูลแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงจุดที่แผนที่เวอร์ชัน 2019 เนี่ยมันไม่แสดงนะครับ ก็คือถนน ราชพฤกษ์นะครับ ตรงราชพฤกษ์อยู่นี่อยู่นี่นะครับ มีแล้วนะครับ ตรงนี้คือถนน 345 ตัดกับถนนราชพฤกษ์นะครับ 3021 คือราชพฤกษ์นะครับ ตัดกับชัยพฤกษ์ตรงนี้ไปแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็ 345 นะครับ มีตรงมาแล้วนะครับ 3021 นะครับ เวอร์ชัน 2019 เนี่ยไม่มี แสดงว่ามีการอัปเดตแผนที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูในเมนูนิดนึงว่าต่างจากเดิมยังไงบ้างนะครับ ตัว map แผนที่ การอัปเดตของ Garmin เนี่ยก็ข้อดีคือพวก POI มันจะเก็บมาให้ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่เราเซฟไว้ ที่เราใช้ส่วนตัวเนี่ยนะครับ มันจะจำไว้ให้ ข้อมูลไม่หายนะครับ มันจะมี แผนที่ POI ของเราที่เราเมมไว้มันก็ยังอยู่นะครับ พวกตำแหน่งบ้านอะไรต่างๆนะครับ เป็นไงครับ การอัปเดตแผนที่ Navigator ของ Garmin ก็คลิปนี้ผมทำอัปเดตเฉพาะ Honda Accord นะครับ แต่เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นอื่นในปีใกล้เคียงกันเนี่ยวิธีการอัปเดตจะคล้ายกันนะครับ รถรุ่นอื่นของ Honda นะครับ ที่มี Navigator มานะครับ เช่น ถ้าจำไม่ผิดจะมี CRV นะครับ มี CRV น่าจะเป็นรุ่นท็อป กับรองท็อป มี Honda Civic RS มีให้นะครับ มี Navigator ให้ Honda Civic FE รุ่นใหม่ RS ก็มีให้นะครับ ก็การอัปเดตซอฟต์แวร์ก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆที่ใช้ Accord รุ่น Model Year 2021 นะครับ ที่เพิ่งรับรถมาเมื่อกลางเดือนนี้ ก็น่าจะได้ซอฟต์แวร์อัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วเวอร์ชัน 2022 นะครับ ผมฝากเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ Garmin Navigator นะครับ ก็คือคนที่ใช้รุ่น eHEV ขึ้นไปนะครับ eHEV กับ eHEV Tech นะครับ ฝากกดดูเวอร์ชันนิดนึงว่ามันเป็นเวอร์ชัน 2022 หรือยังนะครับ ในตัวซอฟต์แวร์แผนที่นะครับ เพื่อนที่ใช้รุ่น Hybrid แล้วก็ Hybrid Tech นะครับ กดอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น 2022 นะครับ เราจะได้มีแผนที่อัปเดตทั่วไทย นะครับ ตัวแผนที่นี้ Garmin เขาบอกรองรับประเทศอื่นด้วยนะครับ รอบ Southeast Asia นะครับ ถ้าเราขับรถไปเที่ยวลาวมาเลเซียเนี่ยมันน่าจะได้แผนที่ตรงนั้นด้วยนะครับ อัปเดตตามไปด้วย ตามสิทธิ์ของเราเราซื้อรถรุ่นที่มี Navigator เนี่ย Honda เขาจ่ายค่า license หรือว่าอัปเดตให้กับ Garmin นะครับ 5 ปี แล้วการจะทำแบบเดียวกันกดแบบนี้นะครับ ปีหน้ามาเช็คว่ามีเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับ trick อีกอันหนึ่งคือ thumb drive USB เนี่ยต้องเป็น 16 GB นะครับ เป็น 16 GB เป็น 32 GB มัน detect ไม่เจอในแอป Garmin Express บนคอมพิวเตอร์นะ ซึ่งผมดูไฟล์ข้างในเนี้ยมันจะขนาดแค่ไม่ถึง 4 GB เลยที่ใช้จริงนะครับ 2.6 GB thumb drive ที่เล็กกว่า 16 ก็อาจจะ work นะ แต่ของผมเนี่ยเอา thumb drive 64 มาใช้ตอนแรกมันไม่ work นะครับ พอไปเจอ Detect Garmin Express มันไม่ยอมใช้เกิน 32 GB ไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ thumb drive ความจุอื่นที่ไม่ใช่ 16 GB แล้วใช้ได้นะครับ ฝากคอมเมนต์แจ้งนิดนึงนะครับใช้ความจุเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเลยต้องไปซื้อเวอร์ชัน 16 GB มาทำคลิปนี้นะครับ ลองอัปเดตให้ดูนะครับ โอเค ฝากติดตาม Men's Hobby Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้จะอัปเดตคอนเทนต์อย่างอื่นผสมนอกจากเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ก็ฝากติดตามกันได้นะครับ เป็น channel ที่ผมทำไว้เกี่ยวกับงาน hobby นะครับ ที่เกี่ยวกับ hobby ของผู้ชายมีหลากหลายนะครับพยายามจะมีคอนเทนต์บันทึกไว้เยอะนะครับ แต่ไม่เวลาตัดวิดีโอเลยนะฮะแต่ตอนนี้ก็พอเริ่มว่างก็อาจจะปล่อยคลิปถี่ขึ้นนะครับผม ฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ หมูจาก Men's Hobby Channel นะครับ สวัสดีครับ